สวัสดีค่ะทุกคนเราตอนนี้เรานั่งพักนะคะมีคนไม่ไหวนะคะนอนนะคะ
นอน นอน
เรานั่งพักกินอาหารกลางวันของเราค่ะ คือไข่ต้มคนละอันนะคะ ไข่ต้มมีมะขาม แล้วก็มีช็อกโกแลตมีมะม่วงค่ะ <laughs> วันนี้แดดดีมากเลย แล้วอยากให้ทุกคนเห็นด้วยค่ะว่าเรามาปิกนิกกันด้วย มองไม่เห็นเลยเนี่ย
ไม่เป็นไร ฉันต้องนอนนั่นแหละ ฉันปวดหลัง
มีคนบอกไม่ไหวแล้วปวดหลังแก่
คนแก่ ก็เดินข้ามลูกกี่ลูกเอาภูเขา
โอ้เราข้ามเขามาหลายลูกมากค่ะ
หลายลูกมากเลยนะ3-4 ลูกเลยนี่
บรรยากาศดีมาก เห็นไหมคะข้างหลังแอปเปิล เป็นเขา มีคนมาเดินเยอะค่ะ แล้วก็แดดดี มันเป็นอาหารกลางวันของเรา สำหรับนักเดินทางคนเก่งวันนี้นะ ต้องไม่ลืมแอปเปิลพกมะขามไปด้วยค่ะ โอ้ลมแรง โอ้ยกระแทกลม แรงขนาดไหนนี่บังไว้ได้อยู่นะ <laughs> มีคน ลุกไม่ขึ้น ดู <laughs> อาการหนักมากค่ะ ต้อง call ambulance
ตายกู
ท่าเซ็กซี่มากค่ะ ระวังใครมาข้างหลัง
โอ้ยตาย
นี่แหละค่ะ คนอยากเก่งสองคน
โอ้ปวดหลัง หลังฉันเดี้ยงมาตั้งหลายวัน
สองคนคนอยากเก่ง
กาแฟไหม
กินอีก เนี่ย
พอแล้วไม่เอาแล้วช็อกโกแลต ฉันมีอาหารของฉันนี่ เอาคนละอันไหม
ไม่ไหวขอบคุณมาก
อร่อยนุ้ย เฮ้ยพวกนี้ชิดจริงนะมาใกล้กว่าเราอีกเนาะ เนี่ยมันลงมาทางนี้เห็นไหมนี่ทางเสียงรถนี่ทางรถจอด
เขามีแถวนี้ เห็นไหมคะ เราจะไปทางโน้นนะคะ หลังจากกินอาหารกลางวันแล้ว เราก็จะเดินกันไปขึ้นเขาโน่นต่อนะคะ โอเค แล้วไข่อีกหนึ่งฟองนะคะ ถ้าใครสนใจ
เอาไปเลยเถอะไม่เอาแล้ว
แอปเปิล
เพราะฉันมีอาหารฉันเธอไข่ลูกนึงก็พอใจที่มันมาก
ได้มะม่วงมาด้วยค่ะ เป็นมะม่วงแก้มแดงค่ะ ของแอฟริกา
เอาไปโอ้ยตายตายฉันลืม
<laughs> ปวดหลังยังไม่พอลืม <laughs> ลืมจุกขวดน้ำใส่เข้าไป น่าสงสารมากเลย
เดี๋ยวมันก็จะอุ่นนะ
มันก็เย็นหมดอะสิ
ไม่มันก็จะไหลเลยเต็ม
เต็มหลังพี่ ถ้าพี่ก้มใช่ไหม
ใช่ กินเข้าไปไข่อ่ะไม่เอาแล้วพอแล้วพี่มีพี่เธอไม่เอาไหมเอาครึ่งหนึ่ง
โอ้หนูไม่ไหวพี่ขอบคุณมากหนูจะหนักผลไม้ เห็นไหมคะจะสีเหลืองๆแต่ความแซ่บสู้น้ำดอกไม้บ้านเราไม่ได้ละค่ะ ดีกว่าไม่มีกิน
ของแอฟริกาใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ ใช้ทดแทนกันได้อยู่ค่ะ ถ้าสั่งเป็นน้ำดอกไม้นี่กิโลนึงก็22 ปอนด์นะคะน้ำมะไม้ไอ้น้ำดอกไม้สุกนะคะ22 ปอนด์ค่ะเอา40คูณเข้าไป ต่อกิโลนะคะอาจจะได้แค่3ลูก วันนี้ไปเซนเบอรี่มา
โอ้วันนี้เราขึ้นภูเขาเยอะมาก
เท่าไหร่12,000นะ อ่ะ
17,000
พี่
เดี๋ยวกินไปเรื่อยๆเถอะพี่กินอันนี้ก่อนตามสบายเลยเนี่ยผลไม้
นี่ค่ะ เนื้อข้าวสีเหลือง อร่อยเชียวค่ะ รับรอง
อันนี้เอาทำกินไอ้ทำไอ้ข้าวเหนียวมะม่วงก็ได้นะเนี่ย มันหวาน ก็คือหวานกับไอ้น้ำดอกไม้มา อร่อยกว่าน้ำ
ใกล้ใกล้
ใช่ไหม
เคียง
ถึงว่าเวลาเห็นคนมันเดินเยอะเพราะว่าเขามาฝั่งนี้กันมันง่ายเนาะ
แล้วเราเดินออกไปดูถนนได้นะ แต่หนูจำบ้านหลังนั้นได้ มันคุ้นตามาก ถนนเส้นนี้มันต้องผ่านเข้าไปบาสเห็นไหมมันจะโค้งไปอ่ะ
ให้ดูก็รู้ว่าคนมาจอดรถแถวนี้แล้วเดินขึ้นมา
ใช่ <laughs> พี่ตองบอกคน cheating ก็คือเขาเอารถมาจอดแล้วก็เดินใกล้ๆแต่เราเดินมาจากบ้านเราที่บาสในเมืองบาสนะคะ ตอนนี้เรามา10เท่าไหร่12 กิโลได้ไหม12 กิโลแล้วเราเดินมาแต่เราจะเดินไปอีกค่ะกลับไปที่บาสอีกก็หมายความวันนี้เราอาจจะได้22 กิโลนะคะกว่าจะถึงบ้านนะคะวันนี้นะคะ คอยดูฝีมือเราสองคน <laughs> ก็เลยเก่งขนาดไหน
ได้รถเขารถไปจอด นะ M4 ตรงนี้ไหม
อือฮึ โอเค แอปเปิลจบกับมะม่วง ชิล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 สบายสบายวันนี้นะคะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเราจะถ่ายให้ดูอีกค่ะ ว่าข้างล่างที่เรามาน่ะ มันไกลขนาดไหนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่มาชม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอปเปิลด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ